นายเจตกำจร พรหมโยธี อดีตข้าราชการด้านสถาปัตยกรรมผังเมืองและด้านสิ่งแวดล้อม นักวิชาการด้านการออกแบบชุมชนและผังเมือง ทั้งเคยดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาปนิก ผู้บุกเบิกริเริ่มโครงการต่างๆ สร้างเกียรติประวัติและคุณูปการต่อวงการสถาปนิกไทย ควบคู่ผลงานสร้างสรรค์อันเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
จินตนาการก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่เราก็ต้องมีข้อมูล ใช่ไหมครับ อย่างจะ ก็ต้อง ว่าคนที่อยู่ในเมืองก็ต้องการอะไรถูกไหมครับอันนี้มันต้องมีการ หาข้อมูลนะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะต้องได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดนะต้องมีแล้วพอเมื่อเราว่าวางผังคิดขึ้นมาแล้วรูปแบบแล้วเราก็ต้องกลับไปหาคือประชาชน หรือชุมชนนั้นเนี่ย ก็ต้องดูว่าโอเคนี้ อันนี้ตรงกับที่เขาอยากได้เปล่าต้องการหรือเปล่า อย่างที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก citizen participation มันต้องมี นะมี feedback จากประชาชนด้วยถึงจะเป็นผังที่ดีไม่ใช่ว่าเราคิดอย่างเดียวไง
นายเจตกำจร พรหมโยธี จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมผังเมือง พุทธศักราช 2565